เอาละค่ะทุกท่านค่ะเดี๋ยวเรามามอบความสุขช่วงนี้สำหรับงานปีใหม่ของเราชาวมออุบลกับการแสดงจากคณะบริหารศาสตร์ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ เชิญชมการแสดงของบทคณะบริหารศาสตร์ค่ะ
อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้อง กดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนอยู่ในหัวใจ ยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่าย เข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจที่คอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจของฉันอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ หยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อยกันไป
เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถาม เธอจะอยู่ได้ไหมเมื่อไม่มีเธอมันอย่างวันนั้น ในเมื่อสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รับได้รู้เอาไว้ นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันมันอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป No, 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 no. No, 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 no.
ไม่ได้พอใจอยากนะแค่ไม่พอดีใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมาคุยมาทักเมื่อลูกศรคิวปิดยิงตรงมาปักหัวใจสเปคฉันแบบไหนอ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันทีตอบโจทย์ที่ใจตามหา เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใครสเปคฉันแบบไหน อ๋อรู้แล้วแบบนี้ตอบใครได้ทันที ตอบโจทย์ที่ใจตามหา เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
สวัสดีค่ะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางละเอ้ยอยากบอกจังเลยวันวานให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เอ้ย ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิ้วเพราะมีมือดีจบไป รักแรกของฉันไม่รู้มาอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนเลยดีอ้าว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าไงคะ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร เอ้ย แดนซ์ด้วยกันนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เอ้า เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า อ้าวสาย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร อ้าวเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร อ้อย ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
อาจารย์ เชิญหน่อยจ้า อุ้ยโฟโต้ก็สุดยอดมากเลยอ่ะโฟโต้อ่ะ เออ เป็นไงบ้างการแสดงของเราฝึกซ้อมนานไหมครับ
สองวันค่ะ
อะไรนะครับ
เมื่อวานกับวันนี้ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อาจารย์อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะอยู่เมืองนอกนานนะครับ
ครับ
เออใช่ไหม
ครับ
ครับคณะบริหารของเราเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็
เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการทำบุญใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับก็เรียน
ใช่
อ่าประชาสัมพันธ์หน่อย
เชิญทุกท่านด้วย ก็พรุ่งนี้นะครับช่วง สิบโมงเช้านะครับ เราจะมีทำบุญพระเพลนะครับ ก็คือภัตตาหารเพลที่คณะของเรา แล้วก็เราก็จะทำบุญเปิดอาคารหลังใหม่ของเราด้วยนะครับ เป็นอาคาร Student Center ก็คือเป็นศูนย์กิจกรรมของนักศึกษาของคณะบริหารศาสตร์ ซึ่งคร่าวๆเนี่ยจะมีศูนย์ทรูและถ้าไม่ผิดไม่พลาดก็น่าจะมีเซเว่นอยู่ตรงนั้น นะครับ แล้วก็มีสโมสรก็คือทำการตรงนั้นนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวช่วยกันภาวนาให้มีเซเว่นตรงนั้นละกันนะครับ จะได้อำนวยความสะดวกให้กับชาวมออุบลของเราด้วย
ก็เรียนเชิญท่านผู้บริหารอาจารย์ทุกท่านนะคะ หรือบุคลากรพรุ่งนี้คณะบริหารศาสตร์เราทำบุญเลี้ยงปีใหม่นะคะ
จ้า
แล้วก็มีกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระนะคะที่ลานกิจกรรมคณะเรียนเชิญเข้าร่วมด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ผมต้องอยู่ไหม
โฟโต้เยี่ยมมากเลยอะ
ต้องอยู่ไหม ต้องต้องอยู่ไหม
อยู่เลยอยู่ด้วยกันเลยโฟโต้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเภสัชเดี๋ยวสักครู่นะแจกรางวัลก่อนสักครู่หนึ่งก็แล้วกันนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับอ่ะต่อเนื่องเลยครับ
อายุ โอเค จ้า